สวัสดีค่ะ พบกับโมเมนต์น่ารักของเก่งน้ำปิงในงานคู่ที่ผ่านมา สรุปสถานะตอนนี้เป็นอะไรกันแน่ เกมเดียวที่น้ำปิงไม่เคยชนะเลยคืออะไรกันนะ ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลยที่ทั้งคู่มีความรักและความห่วงใยให้กันเสมอมา มารับชมความน่ารักนี้เลยค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บฮัลโหล
สวัสดีครับ
เอาเสียงอยู่ไหนปล่อยไว้หมดเลย
สวัสดีครับพี่แบงค์ สวัสดีครับ
พอดีถ่าย TikTok แล้วเจอ
ครับ
เห็นถามผ่านวอยังไม่ได้คำตอบเลย ไหนๆเจอไงเลยขอถามเนี่ย สรุปเป็นอะไรกันนะฮะ
อยากให้เป็นอะไรฮะ
ตอนนี้ก็เป็นพี่เป็นน้องกันไงครับเป็นพี่เป็นน้องที่แบบว่า
อ่า
ดูแลรักษากันได้
ครับ
ครับใช่ไหมครับพี่พิมพ์
โอเค เนาะ แต่ถ้าเรียกพี่แล้วเหมือนเดิมไม่ได้นะ
ก็ประมาณนั้นแหละครับ
ก็เอาเป็นว่าอาจารย์สอนให้รักในความรู้แต่พ่อครูสอนให้รู้ในความรักฮะ
ครับ
ส่งเสียงกรี๊ดดังๆครับเก่งน้ำปิง
ตั้งแต่ที่เก่งน้ำปิงเจอกันมาเนี่ยก็เป็นเวลาหลายปีจริงๆก่อน
ครับ
DMD Friendship อีกอะไรเงี้ยก็อยู่กันมานานครับ
ใช่ใช่
แบบเห็นกันตั้งแต่ยัง แบบนั่งรถเมล์มาหากันที่จุฬาอยู่เลยอะไรเงี้ยตั้งแต่แบบช่วงนั้น ใช่ คุณนั่งรถเมล์มาวะ
มีเกมหนึ่งที่เก่งหฤษฎ์ชนะ
คืออะไรครับ
เกมจ้องตา
เฮ้ย งั้นเดี๋ยววันนี้ถ้าเราแพ้พูดเดี๋ยวให้จบด้วยเกมจ้องตาเลยอะ จะได้ชนะไง
ได้ได้ โอเคโอเค
แต่ถ้าเรื่องเกมต้องยอมเขาใช่ไหมฮะ
ครับต้องยอมต้องยอม
แล้วเรื่องหัวใจยอมเขาไหมฮะ ไม่ดังอยู่ดีไม่ก็ไม่ดัง
เขาอยากให้ยอมหรือเปล่า
ก็ แล้วแต่สิครับแล้วแต่
แล้วแต่อ่ะ
แต่เรื่องเกมจ้องตายอมจริงๆคือ สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว
ไม่ได้เอาเหรอตาเราสู้ไม่ไหวฮะแบบกระพริบก่อนเลยนะฮะโอเคมา ดี มาฮะสักตกสักตก หนูน้อยหมวกแดง ทำไมเขาละมุนขนาดนี้ฮะเนี่ย โอเคได้ไหมได้ไหมเอาอีกเอาอีก อ่ะเออ อันนี้สงสัยฮะอันนี้ผิดวัตถุประสงค์ป่ะฮะ คือกะจะให้แกล้งนะฮะ ได้ไหมได้ไหม
เราชนะไปทำไม ในเมื่อสุดท้ายเราก็แพ้อยู่ดี
เออ เออ
การปลดล็อก EP ล่า
ไอ้
มีหลายคนฝากถามมา
ใช้คำว่าปลดล็อกความสัมพันธ์ดีกว่า เออ
ยังไงดีคะเออ
ครับ
ไม่กล้าถามเลยหลายคนบอกดูแบบนุ่มนวลไงแบบ
เราย้อน moment นั้นหน่อย
เออ
moment นั้นแหละเขินนะ เขินแล้วก็ รู้สึกขอบคุณแหละขอบคุณน้องว่า คือการที่เราเป็นนักแสดงหรือว่าการที่แบบเราเข้าคู่กันในการแบบการแสดงด้วยกันอ่ะมันต้องใช้ความ เชื่อใจแล้วก็ใช้หลากหลายองค์ประกอบมากๆกว่ามัน จะเกิดซีนนั้นขึ้นมาอะไรเนี่ยมันเกิดจากวิธีคิดวิธีที่ว่าเราวางแผนมาทั้งหมดแล้วมันออกมาดีก็เลยรู้สึกว่า ขอบคุณตัวเองขอบคุณทีมงานแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบที่ชอบครับ
จริงๆก็แอบเห็นว่าหลายๆคนชมแบบซีน NC ของพวกเราแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆมันเป็นความตั้งใจแล้วเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือน้ำปิงว่า
ครับ
มันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับพวกเราแต่ว่ามันเป็นครั้งแรกเลยละกันสำหรับในชีวิตน้ำปิงแล้วก็ อาจจะไม่ใช่ครั้งแรกของพี่เก่งแต่ว่าพอมันเป็นการเจอกัน ไม่พอมันเป็นการเจอกันครั้งแรกอ่ะมันคือเคมีที่มันเพิ่งเคยออกสู่สายตา มันก็เลยเป็นอะไรที่ เราก็ว้าวในตัวเองว้าวในพี่เก่งเหมือนกันตอนที่เราเห็นเพราะว่าตอนที่เราเล่นน่ะเราไม่ได้มาดูภาพ
ใช่
เลยเราอยากเห็นไปพร้อมกับทุกคนแล้วพอมันผ่านการตัดต่อผ่านสกอร์ที่มันยิ่งแบบทำให้ทุกอย่างมัน
ครับ
ร้อยเรียงแบบออกมาได้อย่างดีอะไรเงี้ยแต่ก็อยากจะตอบคำถามหลายๆคนที่มี concern เข้ามาเนาะว่ามีการแบบ เดากันว่าแบบเฮ้ยมีการ improvise อะไรกันเกิดขึ้นไหมในซีนแบบ NC อะไรเงี้ยก็อยากจะบอกว่าทีมเขมจิราต้องรอดรวมถึงเก่งน้ำปิงไม่ได้ใช้การ improvise ในการแบบทำซีน NC นะครับทุกอย่างเกิดจากการ choreo ทั้งหมด ซึ่งมี consent ของนักแสดงทั้งสองคนนักแสดงที่ต้องเล่น NC ด้วยกันรวมถึงผู้มีการแชร์ความคิดเห็นระหว่างผู้กำกับนักแสดงนะครับทุกอย่างเป็นการถูกออกแบบวาง blocking แล้วก็ใช้มุมกล้องในการช่วยทั้งหมดทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนสากลที่ถูกต้องเลยเพราะว่าพวกเรา concern เรื่องนี้เหมือนกันว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เนาะเพราะว่าเราคุยกันตลอดว่าอันไหนเราสบายใจกันแค่ไหน ไหนเราแบบมีไอเดียแบบนี้นะเก่งน้ำปิงจะมีไอเดียแบบนี้นะอะไรเงี้ยเราก็จะแชร์กันตั้งแต่ขั้นตอนของการ choreo การทำ NC อะไรครับซึ่งมันก็จะเป็นไปตามที่เรา plan เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งที่เราตัดสินใจร่วมกันแล้วอย่างเช่นซีนที่แบบเป็นจมูกอย่างเงี้ยฮะ อันนั้นคือการตัดสินใจร่วมกันเพราะว่ามันเป็นซีนที่เรามองว่ามันเป็นแบบจุดที่น่ารักของคู่เก่งน้ำปิงถ้าใครที่เคยได้ดูDMD Friendship จะรู้ว่าในซีนสุดท้ายของ บอดี้การ์ดกับคุณหนูเนี่ยจะมีซีนแบบนี้อยู่ซึ่งมันเหมือนกับ Easter egg ว่าเก่งน้ำปิงเติบโตมาแล้วนะแบบถ้าตัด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 วางด้วยกันมันจะเป็นภาพของการเติบโตของเก่งน้ำปิงที่แบบอยู่ในซีนนี้ตั้งแต่แรกเรามองว่าเป็นแบบนั้นเป็นไอเดียอะไรอย่างงี้มากกว่าตัวอย่างนะครับก็เลยแบบไม่อยากให้พี่ๆเป็นห่วงหรือว่าแบบ ทำ
ตีความ
ตีความแบบว่าจริงๆวันนี้พวกเราก็อยากจะให้พี่ๆสบายใจว่าพวกเราแบบก็รักตัวเองแล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามสิ่งที่ควรจะเป็น
ครับ